ชาวเน็ตจับผิดคู่นี้แอบไปฉลองวาเลนไทน์กันมาสินะ ในฐานะหนึ่งในคู่รักที่มีชื่อเสียงที่สุดในวงการบันเทิงในปัจจุบันทุกการเคลื่อนไหวของอีจงซอกและ IU ได้รับความสนใจในทุกย่างก้าว ล่าสุดภาพถ่ายที่กล่าวกันว่าถ่ายในวันวาเลนไทน์ของอีจงซอกและ IU เริ่มได้รับความสนใจในหมู่แฟนๆ ในภาพถ่ายทั้งคู่สามารถเห็นการรับประทานอาหารร่วมกันในบรรยากาศโรแมนติก และชาวเน็ตหลายพันคนแสดงความสนใจ อย่างไรก็ตาม ไม่นานหลังจากที่ภาพถ่ายกลายเป็นประเด็นร้อน หลายคนสังเกตเห็นรายละเอียดที่น่าสงสัย แฟนๆ หลายคนชี้ให้เห็นถึงความแตกต่างของแสงและคุณภาพระหว่างภาพถ่ายทั้งสอง เพื่อพิสูจน์ว่านี่ไม่ใช่ภาพถ่ายวันวาเลนไทน์ของทั้งคู่ในปี สองพันยี่สิบสาม ในความเป็นจริง ร้านอาหารและในอาหารในภาพของอีจงซอกและ IU นั้นไม่เหมือนกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาพถ่ายของ IU ถูกอัปโหลดบน เอส เอ็น เอส ของเธอในปี สองพันยี่สิบ ในขณะที่ภาพถ่ายของอีจงซอกถูกถ่ายในปี สองพันสิบแปด